Hello
ห้องน้ำไม่เหมือนแคมปิ้ง
เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวไหนคะ ดิว
ฮะ
ไปเที่ยวไหน
ไปเขาใหญ่
ไปเขาใหญ่กัน
เดี๋ยวแม่ว่านะแม่บอกว่าอย่ากวนคนขับรถ
ได้ค่ะ ไปเที่ยวเขาใหญ่ แต่ว่าพิเศษกว่านั้นคือ เรามีน้องหมาไปด้วย พี่เฟิร์น พี่เฟิร์นจ๋า หมาง่วงอะ หมาง่วง โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินทาง เดี๋ยวเราขอไปหาอะไรกินก่อนนะคะ เดี๋ยวระหว่างเดินทางเดี๋ยวมีอะไรพิเศษพิเศษเดี๋ยวลองถ่ายมาให้ดูนะ เย้ ตอนนี้เรามาถึง โอลาล่า
เออลาล่า
glamping นะคะ
ที่เขาใหญ่จังหวัดโคราช
ใช่
ค่ะ
มีบรรยากาศดีมาก
ใช่มันค่อนข้างจะเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวเนาะ
ใช่
เออที่พักที่นี่นะคะ จะมีเป็นแบบโดม bubble ใส
โดม bubble
ทั้งหมดเจ็ดโดมเนาะ
ใช่
เออแล้วก็ที่ของเราอยู่นะคะ จะเป็นโดมแฝด
โดมแฝดเหมือนจะมีโดมแฝดแค่
เออ
แฝดเดียว คู่เดียว
แล้วก็ที่เหลือจะเป็นบ้านเป็นหลังๆนะคะ
ใช
เออ่ ของเราพักเป็นโดม bubble เนาะก็คือตกห้องละ สองพันแปดร้อย บาทต่อคืนนะคะ
ใช่
เออถ้าหากว่านอนเสริมเป็น สาม คนก็เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทจะเป็น สามพันแปดร้อย เนาะของเราจองเป็น
ใช่
สอง ห้องนะคะ นอน สี่ คน
ก็เป็นคนสองไป
เป็น ห้าพันหกร้อย เนาะ แต่ว่าที่นี่ก็คือถ้านอนเป็นแบบโดมอ่ะจะไม่มีเป็นห้องน้ำส่วนตัวใช่จะมีเป็นห้องน้ำแยกนะคะ
ไม่มีห้องน้ำ
แต่ว่าห้องน้ำก็
โอเคสวยมาก
โอเคเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยนะคะเออแล้วก็ที่นี่สำคัญเลยเอาน้องหมาเข้ามาได้ด้วย
ใช
ใช่
่
ก็คือน้องหมาเข้ามาไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าก็คือช่วยเขาดูแลรักษาความสะอาดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆเนาะโอเค
ไปไป
ไป
ไปไปไป
ไปครับ หมูกระทะของเราในวันนี้รวมอยู่ในราคาที่พักแล้วนะคะ แล้วก็มีอาหารเช้าด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปกินหมูกระทะกับเพื่อนๆก่อนนะคะ แล้วเจอกันตอนเช้าฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า
ตอนนี้นะคะเราออกมาจากที่พักแล้วนะ ก็เมื่อเช้าอ่ะไม่ทันได้ถ่ายอะไรมากมายแต่ว่าเราได้ถ่ายรีวิวข้าวเช้าไว้ให้นะคะเดี๋ยวตัดภาพไป อืม เรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็เก็บของแล้วก็ออกมานะคะ ตอนนี้กำลังจะไปที่น้ำตกมวกเหล็ก ซึ่งอยู่ไม่ไกลประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลเอง เดี๋ยวไปดูกันว่าน้ำตกสวยแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีน้ำเยอะแค่ไหนเพราะตอนนี้ร้อนมาก ไม่รู้น้ำจะแห้งเหือดหรือเปล่า ไปกันเลย
ตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในเรื่อยๆนะคะ จากปากทางเข้าประมาณ ห้าร้อยเมตร เราก็มาเจอป้าย ป้ายหนึ่ง ปิด แมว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 เราต้องไปที่อื่นแล้วแหละ
เดี๋ยวไปดูกันว่าน้ำตกสวยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชีลมคาเฟ่นะคะ
สยองขวัญ
กว่าจะมาถึงนะคะ โดนเทไปสองน้ำตกเลยมาคาเฟ่ดีกว่า
ใช่
หิวแล้ว
ก็
ที่เปิดเท่าไหร่นะ
ที่นี่ก็คือเปิด ทุกวันเนาะตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบแปดนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพาน้องหมาเข้าได้เนาะ
ใช่
แต่ว่าคืออยู่ได้แค่โซนบริเวณข้างนอกเนาะเข้าห้องแอร์ไม่ได้นะคะ
ต้องนั่ง outdoor
เออส่วนอาหารที่นี่ก็จะเป็นแนวสไตล์แบบเครื่องดื่มไหมเครื่องดื่มของหวาน่แล้วก็
ใช
ขนมนิดหน่อย
พายองุ่นนะ องุ่นแบบหวานแล้วก็พายมันค่อนข้างจะกรอบ
มันแบบ
อย่าแย่งกันพูด
มันแบบมันนิ่มอ่ะ มันละลายมันนุ่มไง
อืมละลายในปาก
อืม แต่หวานหวาน
ไปไปกินกัน
น้ำน้ำไปไปกินกันเถอะค่ะ
ไปกินดีกว่าเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็กิน อาหารกันเสร็จแล้วนะคะ
ใช่
ใช่ รสชาติอาหารที่นี่ก็ถือว่าอยู่ระดับปานกลางค่ะแบบรสชาติแบบไม่ได้อร่อยเวอร์ขนาดนั้น แต่ก็แบบไม่ได้ว่าแบบไม่แย่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่
แต่ว่าราคาค่อนข้างสูง
เออ
แต่ว่าวิวก็สวย
เออ แต่ว่าวิวสวย
เออวิวถ่ายรูปอะไรก็โอเค
ใช่ แต่คนเยอะไปหน่อย ใช่ ถ้ามาวันธรรมดาน่าจะคนแบบไม่เยอะมากเงี้ยค่ะ เพราะว่าจุดถ่ายรูปถ้ารู้หาดีๆก็มีหลายจุดอยู่นะ ใช่ นี่เราก็เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามี มีที่ไหนที่อยากให้ไปสามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถบอกได้นะเดี๋ยวจะแก้ไขให้ ตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
จ้า กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
บ๊ายบาย
บายเจอกันคลิปหน้า ไหวแล้วแม่เหนื่อย
มาหาที่ร่ม <laughs>